สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะสอนการใช้ฟังก์ชัน averageifs ใน Excel และการใช้ randBetween และ VLOOKUP ในการรันหาค่าตัวเลขที่ซ้ำนะคะ averageifs นะคะ ก็คือการหาค่าเฉลี่ยที่มีตั้งแต่ สาม เงื่อนไขขึ้นไปนะคะ ซึ่งเราสามารถระบุได้ว่าเราต้องการหาอะไรบ้าง เราลองมาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ เราจะเริ่มกันตั้งแต่การรันหาค่าตัวเลขโดยการใช้ randBetween แล้วก็ VLOOKUP นะคะ เราจะเริ่มหากันจากสาขากันก่อนนะคะ เราจะสมมุติให้มี สาม สาขานะคะ ก็คือ Bangkok นนทบุรี แล้วก็เชียงใหม่นะคะ ต่อมานะคะ หลังจากที่เรากำหนดแล้วนะคะ ให้เรามาใช้สูตร randBetween ค่ะ เรากด randBetween ขึ้นมานะคะ ให้เราใส่ตัวเลขแรกสุดนะคะ ก็คือ หนึ่ง ค่ะ กับตัวเลขสุดท้ายก็คือ สาม นะคะ คอมมาแล้วก็วงเล็บปิด enter ค่ะ ทีนี้เราจะได้การรันตัวเลขแล้วนะคะ ให้เราลากลงมาตามคอลัมน์ที่เราต้องการนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะใช้เป็น VLOOKUP นะคะ VLOOKUP มาค่ะ ให้เราเลือกตัวช่องคอลัมน์ข้างที่เราต้องการที่จะ lookup นะคะ ก็คือคอลัมน์นี้นะคะ แล้วก็คอมมาค่ะ ให้เรามาคลุมตัวสาขานะคะที่เราได้กำหนดเอาไว้นะคะ และกด เอฟ สี่ เพื่อล็อกเซลล์นะคะ ไม่ให้มันเคลื่อนค่ะ กดคอมมาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเลือกนะคะว่าเราจะเอาตัวคอลัมน์ที่หนึ่งหรือว่าคอลัมน์ที่สองนะคะ ซึ่งตัวข้อมูลของเราอยู่ในคอลัมน์ที่สองให้เราใส่สองไปค่ะ แล้วก็คอมมาเหมือนเดิมค่ะ กด true ค่ะ วงเล็บปิดแล้วก็ enter ได้เลยค่ะ ทีนี้มันก็จะรันค่าออกมาให้เราแล้วนะคะ รันค่าตัวสาขาออกมาจะสังเกตได้ว่านะคะ จากที่เรารันมาเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นสูตรแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งมันจะสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ เห็นไหมคะ พอเรากดขยับปุ๊บ มันก็จะรันเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องล็อกมันไว้นะคะ โดยการกด control C ค่ะ แล้วก็กดที่ paste value ค่ะ ทีเนี้ยตัวสูตรเนี่ยมันก็จะล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะไม่มีการขึ้นมาว่าแบบเป็นสูตร randBetween แล้วนะคะ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนหรือขยับได้นะคะทีนี้เราจะได้ตัว branch มาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำตัว product type กันนะคะ product type ค่ะ product type เราจะกำหนดให้มีอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือ clothes กับ accessory นะคะอ่ะมาทำเหมือนเดิมนะคะ โดยการใช้ randBetween ก่อนค่ะ เลือก randBetween นะคะ เลือกตัวเลขแรกสุด และตัวเลขสุดท้ายนะคะ วงเล็บปิด แล้วก็ enter ลงมาค่ะ เราก็จะได้การรันตัวเลขแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะใช้ VLOOKUP นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เลือกช่องคอลัมน์ที่เราต้องการ lookup นะคะ คอมมาค่ะ แล้วก็เลือกตัวที่เราสร้างเอาไว้นะคะ กด เอฟ สี่ lock cell ค่ะ คอมมาค่ะ เลือกช่องคอลัมน์ที่สองค่ะ กดคอมมาค่ะ แล้วก็ true ค่ะ วงเล็บปิด แล้วก็ enter ค่ะ ทีนี้เราก็จะได้การรันตัว product type แล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราต้องการที่จะล็อกเพื่อไม่ให้มันขยับนะคะ Ctrl C ค่ะ paste value ค่ะ enter เรียบร้อย ทีนี้เราก็เอามาใส่ในช่อง product type ได้เลยนะคะ ก็จะไม่มีการขยับเคลื่อนแล้วนะคะ โอเค หลังจากอ่าเราได้ตัวข้อมูลมาครบแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ตัวช่องสีฟ้าเนี่ยนะคะ ก็คือข้อมูลที่ครบนะคะ ก็จะมีตัว branch สาขา product type product อ่าเป็นสินค้า แล้วก็ price ราคา sold เป็นจำนวนที่เราขายได้นะคะ total ก็คือจำนวนเงินที่เราได้มานะคะ ต่อมาเราจะมาเริ่มเข้าเข้าสู่ช่วงการใช้ averageifs นะคะสมมติอันนี้เป็นโจทย์มานะคะ กรณีที่หนึ่งต้องการหาค่าเฉลี่ยของจำนวนชิ้นใน product type หมวด clothes ในสาขา Bangkok นะคะ เขาก็จะมี jean dress shoes อ่าเป็นเงื่อนไขของเขามานะคะอ่ะง่ายๆเลยนะคะ วิธีการใช้ averageifs เราพิมพ์ averageifs ขึ้นมาค่ะ ต้องการหาค่าเฉลี่ยของจำนวนชิ้น เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกจำนวนชิ้นที่เรา sold ไปนะคะ ตรง sold นะคะ หลังจากนั้นให้เราใส่ comma ค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าใน product type หมวด clothes ให้เรามาคลุม product type ตรงนี้นะคะ แล้วก็ comma ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวสำคัญนะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าจะเอา accessory จะหาค่าเฉลี่ย accessory หรือว่า clothes ให้เราใส่ฟันหนูนะคะ จากในโจทย์เขาต้องการหา clothes ให้เราพิมพ์ clothes ลงไปค่ะ หลังจากนั้นใส่เครื่องหมายฟันหนูนะคะ คอมมาค่ะ ต่อมานะคะ เขาบอกว่าต้องการหา jeans นะคะ ในค่าเฉลี่ยของอันนี้ เราก็มาเลือกที่ jeans นะคะ ในตัว product ทีนี้พอเราเลือกแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ คอมมาฟันหนู แล้วก็ jeans นะคะ แล้วก็ฟันหนูอีกทีหนึ่งทีค่ะ คอมมาค่ะ ต่อไปเขาบอกว่าต้องการในหมวด Bangkok นะคะ แล้วก็มาคลุม branch ทั้งหมดนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เลือก Bangkok ค่ะ แล้วก็ฟันหนู วงเล็บปิด enter ค่ะ ตัวนี้เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยของจำนวนชิ้นที่เราโซไปในหมวดเสื้อผ้า สาขา Bangkok Jeans นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ Bangkok Clothes Jeans อ่ะเราโซไปเท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ ก็จะออกมาเป็นตัวนี้นะคะ ต่อมา เดี๋ยวเราลองทำอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เขาต้องการอ่าเป็น dress ใช่ไหมคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลย ใช้ averageifs นะคะ if s นะคะ อย่าไปใช้ if ธรรมดา แล้วก็ให้เราเลือกตัวอ่าตัว sold ไปเหมือนเดิม เพราะว่าเขาต้องการหาจำนวนชิ้น ค่าเฉลี่ยของจำนวนชิ้นเนาะ แล้วก็คอมมาไปค่ะ ในโหมด product type clothes เหมือนเดิมนะคะคอมมาค่ะ ใส่ฟันหนูแล้วก็เลือก clothes นะคะ ฟันหนูค่ะคอมมานะคะ แล้วต่อไปก็เลือกในหมวด product ค่ะ คอมมาค่ะ ต่อไปเขาต้องการเป็น dress พิมพ์ dress ลงไปค่ะ แล้วก็ฟันหนูนะคะ คอมมาค่ะ ต่อไปสาขาที่เขาจะเลือกนะคะก็คือ Bangkok ค่ะเหมือนเดิม ก็คอมมานะคะ ฟันหนูแล้วก็ Bangkok ลงไปค่ะ ฟันหนูอีกหนึ่งที แล้วก็วงเล็บปิด enter ค่ะ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ หลังที่หลังจากที่เราได้แบบนี้มานะคะ เราก็จะสามารถรู้ได้นะคะว่าแบบสาขาไหน ที่ขายได้ดีกว่ากัน สาขาไหนที่ขายได้น้อย ซึ่งเราจะสามารถนะคะนำไปต่อยอดทางการตลาดได้นะคะ อย่างสมมุติกรณีที่หนึ่งของเขาเป็น product type clothes สาขา Bangkok นะคะ มี jean dress shoes ได้ค่าเฉลี่ยเท่านี้นะคะ ต่อไปเป็น ค่าเฉลี่ยของ product type หมวด clothes จังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็จะมีค่าเฉลี่ย jean dress shoes ได้เท่านี้นะคะ เราก็จะมาดูกันค่ะ เห็นไหมคะ แล้วต่อไปก็เป็นเชียงใหม่นะคะ เหมือนกันค่ะ เราก็จะสามารถดูได้นะคะว่า สาขาแบงคอก สาขานนทบุรี หรือว่าสาขาเชียงใหม่เนี่ย สาขาไหนขายได้ยอดโซได้เยอะที่สุดนะคะ หลังจากที่เราดูแล้วนะคะว่าแบบสาขาไหนเนี่ยขายได้ดีกว่ากันนะคะ เราก็จะสามารถวางแผนการตลาดในอนาคตได้นะคะ อย่างถ้าสมมติเราจะลองมาดูในหมวด accessory กันบ้างนะคะ อันนี้ในหมวด clothes นะคะ อันนี้ accessory เราก็จะมาดู สมมุติว่าในเชียงใหม่ทำไม earring ขายได้ น้อยกว่าสาขานนทบุรีกับ สาขา แบงคอกนะคะ เราก็จะสามารถทำการตลาดได้ว่าในอนาคตเนี่ยเราควรที่จะทำ tour promotion ไหม ให้กับ earring นะคะ ว่าแบบอย่างเช่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งดีไหม buy one get one free นะคะ ซึ่งเป็นการดึงดูดลูกค้าในสาขานี้ให้มาซื้อ อ่า earring ของเราเพิ่มได้นะคะ อ่า สำหรับตัว averageifs ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ